สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้มีบุญทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษต้นสมบัติจักรพรรดิเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกครับซึ่งต้นสมบัติจักรพรรดิที่จะได้น้อมถวายแด่เจ้าอาวาสและประธานสง์ประธานส่งเสริมศิลธรรมทั้ง224ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกนั้นรวมถึงผู้มีบุญที่กําลังทําหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในขณะนี้ทุกทวีป ทั่วโลกนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งกับบุญพิเศษบุญสำคัญส่วนหนึ่งกับประวัติศาสตร์การเผยแผ่พระพุทธศาสนา,ศาและวิชาธรรมกายได้เช่นเดียวกันครับที่จะนำวิชาธรรมกายไปสู่ดวงใจของชาวโลกเพราะไม่ว่าจะอยู่แผ่นดินไหนก็สามารถสร้างบุญใหญ่ได้ทั่วโลกเหล่าศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อและคุณยายอาจารย์ก็จะต้องไม่พลาดกับบุญพิเศษนี้ครับ ซึ่งทุกท่านสามารถสอบถามรายละเอียดการร่วมบุญในโครงการนี้ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์0 2 8 3 1 1 0 0 0ก็ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถสร้างบุญใหญ่ได้ทั่วโลกครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ชมจะได้มาติดตามเรื่องราวอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ประธานสง์ประธานศูนย์ส่งเสริมศิลธรรมทั่วโลกนะครับที่ท่านปฏิบัติศาสนกิจอยู่ทั้งภายในและต่างประเทศ ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญครับภารกิจงานบุญที่ท่านได้ไปอยู่ณสถานที่ต่างๆเพื่อนำพระพุทธธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ดวงใจของมหาชนทั่วโลกวันนี้ทางรายการครับได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อัธชัยวัฒธ,ธรรมโมประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสาร,รคามและประธานส่งเสริมศิลธรรมจังหวัดฉะเชิงเซราพระอาจารย์จะได้เมตตามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทาหน้าที่ปฏิบัตรศรริศาสนกิจ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างรวมถึงเรื่องราวความปลื้มปิติใจถ้าเราพร้อมแล้วไปกราบนมำมศก,การพระอาจารย์พร้อมกันครับกราบนมัสศการครับพระอาจารย์ครับจริญพรครับวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นะครับที่จะได้มาให้ข้อมูลพูดถึงเรื่องราวความปลื้มปิติใจในการทําหน้าที่ปักหลักพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายที่จังหวัดฉะเชิงเซานะครับก่อนอื่นกราบเรียนถามพระอาจารย์ว่า ประวัติความเป็นมาหรือว่าสถานที่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสาร,รคามเกิดขึ้นได้อย่างไรพระอาจารย์ไปบุกเบิกตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างให้พระอาจารย์ได้เมตตาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันครับพระอาจารย์ครับรขอเจริญพรท่านพิธีกรแล้วก็เหล่าแกมิตรล,ลูกหลานหลวงปู่หลวงพ่อคุณหญ่ทั่วโลกนะถูคุครับสําหรับศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสาร,รคามก็ ได้รับการบริจาคนะจากคุณป้าเชงนะเรียกเรียกว่าการัญมิตรสอนวันศิริสุนทรินครแล้วทุกในราจะเรียกว่าป้าเชงคุณป้าก็ถวายศูนย์นี้ไว้ตั้งแต่ปี2555มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็11ปีแล้วนะ11ปีแล้วครั้งแรกนี่คุณป้าถวายทั้งหมด28ไร่แล้วก็เมือ่อหลวงพ่อมีดำริที่อยากจะให้ ทุกศูนย์สาขาได้สร้างพระเจดีย์ขึ้นก็คุณป้าเลยมีจิตศรัทธาก็เลยถวายเพิ่มอีก15ไร่กว่าอันสองแปลงนี้รวมแล้วก็ประมาณ44ไร่คร่ซึ่งคุณป้าก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายมาก <c oughs> เริ่มต้นจริงๆของอพื้นดินแห่งนี้ใน2ี่ย28ไร่แรกก็เป็นส่วนใหญ่เป็นเลือกสวนไร่านานะรไร่านาเป็นไร่ข้าวโพด ไล่มันสมปะหลังเป็นดินรูกรังนาะ hmm. แล้วก็ยุคแรกบุกเบิกกันมาปีตั้งแต่ปี25 0 0รคุณป้าถวายปี255 5ครับแล้วก็เริ่มลุยสร้างบาร,รมีกันจริงๆพระอาจารย์มาไม่ได้มายุคบุกเบิกนะปีห้าเจ็ด oh, <okay. S 2> ก็รุ่นบุกเบิกก็ต้องบอกว่าบุกเบิกกันอย่างลำบากเยอะมากเนาะ <laughs> มาอยู่นี่เรียกว่า ไฟก็ไม่มีน้ําก็ไม่มีเหมือน,นในภาพใช่ไหมครับรไปขนกันไปซื้อกันหรือไฟก็ต้องจุดตะเกียงกันอยู่ใช้นะตั้งเต็นท์กันบ้างนะสิ่งแวดล้อมรอบๆพื้นที่ศูนย์ก็มีทั้งบอกขยะแล้วก็มีแมลงวันอะไรเยอะแยะนะซึ่งตอนแรกๆที่รุ่นบุกเบิกมาอยู่เนี่ยนะก็เขาก็บอกว่าเวลาเนื่องจากก็มันเป็นสวน ปันสัมปะหลังบ้างไรข้าวโพดบ้างเนี้ยก็พอเขามาจะมาปลูกทีหนึ่งก็ไถหวานต่างเนี่ยก็ะจะเอาพวกนะพวกมูลนกพวกต่างเนี่ยของไก่บ้างอะไรเงี้ยมาลงๆๆมันก็เลยมาตาม,อ,มอันยุคแรกๆเขาบอกว่าเวลาฉันพัตนาหานี่ต้องกลางมุงโอ้ครับราแมลงวันเป็นพันๆตัวนะโอ้แมลงวันใน <รอ S 1> พื้นที่ยาบินตามเข้ามาในที่ท,ท,ที่ฉันพัตนาหานนี่คือ ในยุคแรกๆที่ที่ได้บุกเบิกกันมาแล้วพระอาจารย์ก็มาปี57อีกทีหนึ่งนั้นก่อสร้างสิ่งต่างๆที่ก่อสร้างขึ้นมาก็ต้องบอกว่าสร้างตามเหตุแห่งความจําเป็นจริงๆนะว่าจําเป็นต้องใชอ้อาคารปฏิบัติธรรมก็สร้างอาคารปฏิบัติธราารมก่อนจะใช้กุฏิที่พักก็สร้างกุฏิกันก่อนครับนะส่วนที่ขบชั้นหอชั้นเนี่ยถ้าเราดูในรูปนี่ก็ เป็นหลังคาจาก <mới> เป็นหลังคาจากก็เรียกว่าพอ,พอใช้ได้กันแดดกันฝนได้แล้วเราก็ขบฉันกันไปครับัแต่ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกว่าท่านเจ้าภาพอุมิบุญทุกท่านที่ได้มาเห็นคณะสงฆ์เห็นทาการทํากิจกรรมต่างๆทุกท่านเหล่านั้นก็เลยเกิดกุศลศรัทธาครับก็เลยทาบุญกันอย่างเต็มที่ช่วยทุกจุดทุกแห่งเวลาจะ แจ้งขาวบุญไลยแต่ท่านเจ้าภาพก็พลื้ืปิติในบุญก็อยากจะทำทั้งความสําเร็จที่เกิดขึ้นนี้ก็รวมทั้งคณะสงฆ์ที่อยู่ที่สํานักที่สุเวทธรรมแห่งนี้แล้วก็ท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันอย่ากเต็มที่เต็มกำลังจะกลายเป็นบุญจะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่จะได้ สร้างบุญสร้างบารมีให้ยิ่งขึ้นไปครับขอเจริญตัวครับอาจารย์เรียกได้ว่าเห็นภาพตั้งแต่เป็นท้องไร่ท้องนาเป็นทุ่งมันสำปะหลังใช่ไหมครับอาจารย์จนกระทั่งช่วยกันพัฒนาทั้งพระภิกษุเองญาติโยมบวชอุาสิกานะครับหลอมรวมดวงใจช่วยกันแล้วก็เกิดภาพแห่งความสําเร็จที่พระอาจารย์ได้ให้คุณผู้ชมรับชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับและทางด้านของศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามนะครับได้มีการวางเป้าหมาย การเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไว้อย่างไรบ้างครับพระอาจารย์ครับในส่วนของคณะสงฆ์แล้วก็ญาติโยมผู้นำบุญที่เป็นกำลังหลักของสุปิบิบัติธรรมพนมสารคามก็ได้พูดคุยกันอย่างเสมอนะเรียกว่าทำงานกันเป็นทีมจริงๆเพราะว่าเราต้องมีการเปึกสาหารือกันแต่ละเรื่องแต่ละอย่างที่จะขับเคลื่อนงานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายหรือรับภารกิจของหลวงพ่อเนี่ย รเราก็ค่อยๆวางแผนกันขยับกันทีละอย่างณนะปัจจุบันนี้ก็ในบรรดาที่ว่าทั้งสามศูนย์สาขาในจังหวัดฉะเชิงเซาก็ศูนย์ปฏิบัติธรรมนรมสารคามก็ต้องบอกว่าก็มีพื้นที่มากที่สุดนะสี<อ>่สิบสี่ไร่ว่ามีกิจกรรมเยอะหลายอย่างพระเนนจำพรรษาป,ปีนี้ก็เยอะเนาะก็มีความตั้งใจว่าในเมื่อเราพื้นที่เราก็เยอะพระเราก็เยอะแล้วก็ทีมงานผู้นำบุญทั้งหลายท่านก็เข้มแข็ง ในการ,รทำหน้าที่เรามีกองหนุนเจ้าภาพทุกท่านสนับสนุนเต็มที่ก็คิดว่าเราต้องเป็นหลักแล้วก็เป็นศูนย์กลางในการแจเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในจังหวัดให้ได้ให้มากที่สุดแลเราจะได้สารมนโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์เพราะณปัจจุบันนี้ก็หลายสิ่งหลายอย่างที่สารกิจกรรมงานบนของหลวงพ่องาภารกิจของหมูคนะ่คณะก็ ต้องบอกว่าสุเด็ธรมรมนรมสาราคามก็ลุยอย่างเต็มที่แล้วก็นําให้กับอีกสองโศได้ดูว่าเราต้องลุยไปพร้อมกันนะเราต้องไปเพราะว่านี่คือภารกิจของหลวงพ่อภารกิจของพ่อที่เป็นหน้าที่ของลูกที่ต้องช่วยกันทําให้สําเร็จทุกๆภารกิจครับพระอาจารย์ช่วยเล่าบรรยากาศสักนิดหนึ่งได้ไหมครับเมื่อสักครู่พระอาจารย์บอกว่าเมื่อรับภารกิจมานะครับนโยบายจากส่วนกลางปุ๊บก็จะมีการประชุมกัน นะครับอย่างเช่นการชวนบวชเป็นต้นแบบนี้นะครับพระอาจารย์ในจังหวัดชเชิงเซามีการประชุมลงพื้นที่ของพระภิกษุยอดกัลยาณมิตรผู้นําบุญไปทําหน้าที่อย่างไรบ้างครับพระอาจารย์ได้เมตตาเล่าพอเป็นบรรยากาศทางนี้หนึ่งครับพระอาจารย์ครับ,บรเจริญพรก็เป็นเมื่อเรารับภารกิจของบ่คณะโดยเฉพาะที่หลวงพ่อท่านได้ตั้งเป้านโยบายขึ้นมาครับมีภารกิจของทั้งคณะสงฆ์แล้วก็ผู้นําบุญในจังหวัดจ่เชิงเซาก็ ต้องเรียกว่ามีผู้ประสานงานด้วยก็ต้องนัดประชุมกันทุกครั้งนะเดือนต้องประชุมกันว่าเรามีเป้าหมายงานพระศาสนาเป็นบุญใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะช่วยกันอย่างไรแล้วก็แบ่งกันไปว่าคนศูนนู้นเท่านี้ศูนนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยแบ่งกันให้เรียบร้อยแล้วก็เป็นภารกิจเมื่อไปลงรับบุญต่างๆในการชวนคนเอย่ยหรือกระถิ่นห้าพันวัดสองหมื่นห้าพันวัดก็ตามที่เป็นกระถิ่นสมทบครับ เราก็มีการแบ่งประชุมประชุมกันแล้วก็แบ่งเป้ากันแล้วก็มีการเรียกว่าแสดงศักยภาพผลงานที่เกิดขึ้นของแต่ละที่แต่ละแห่งว่าตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วได้ชวนคนได้กี่คนแล้วนะว่าทุกบุญที่ภารกิจงารศาสนาเนี่ยต้องประชุมกันนะสำคัญครับถ้าไม่ประชุมก็ใครรับมาหัวรับมาก็ทําไปคนเดียวครับแต่ถ้าเราประชุมเนี่ยเออนะ เรียกว่าเจ้าวาดทั้งสามสาขาเอยบุนบ่นนำบุญในทั้งสามสาขาแล้วก็อำเภอต่างๆก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ mm hmm. เพราะทุกคนรู้สึกว่าเ,ออเรารับข้อมูลพร้อมกันนะเราไปนโยบายเดียวกันแล้วก็มองไปในจุดทางเดียวกันเป้าหมายเดียวกันเวลามุ่งไปข้างหน้าก็ก็รู้สึกมันก็ไม่ยากนะ mm hmm. นอี่ยากกับสิ่งที่เราได้รับมาเพราะว่าเราทำกันมาหลายๆปีแล้ว mm hmm. นะดังนั้นภารกิจงานที่หมู่คณะมอบหมายเนี่ย ถ้าเราพร้อมเพียงกันพร้อมใจกันนะพระอาจารย์คิดว่าไม่ยากอ่ะนะไม่ยากรอพอไม่ยากนี่นะครับเข้ากับคอนเซปต์ไปคนเดียวไปได้ไวแต่ถ้าไปให้ไกลต้องไปเป็นทีมใช่ไหมครับพระอาจารย์ต้องเลยครับผมพระอาจารย์ครับนอกจากนี้ภารกิจในการชวนบวชทําหน้าที่ในพื้นที่แล้วกิจกรรมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามจัดขึ้นอย่างเป็นประจำเนี่ยนะครับมีกิจกรรมอะไรบ้างและผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างครับพระอาจารย์ต้องบอกว่า เราอยากจะสร้างคนสร้างหมู่คณะเนี่ยครับตัวหลักเลยคือกิจกรรมนะกิจกรรมนี่ต้องเป็นตัวตอบโจทย์ทั้งหมดเลยว่าถ้าเราอยากจะสร้างทีมก็ตามสร้างหมู่คณะให้มากขึ้นญาโยมเข้าวัดเข้าวาบสศูนย์ของเรามากขึ้นเนี่ยกิจกรรมต้องทำนะครับซึ่งที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารครามเนี่ยต้องบอกว่า,วามีกิจกรรมตั้งแต่กิจกรรมทุกวันกิจกรรมทุกสัปดาห์ก<อ>ิจกรรมทุกสิบห้าวัน กิจกรรมทุกเดือนนะก็กิจกรรมทุกปีครับเช่นทุกวันเนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากตัวเราก่อนนะที่หลวงพ่อบอกว่าหนึ่งอ้วนสองลือ้อ <c oughs> นั่นหมายถึงว่าเราต้องสวดมนต์กันก่อนทุกเชา้ชาเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยพระเราต้องสวดมนต์สวดนั่งสมาธิให้เราใจใสๆเติมบุญกศุศลให้กับตัวเราทั้งเช้าทั้งเย็นยทั้งบทนู้นบทนี้ที่เราจะต้องรับกิจนิมนต์ต่างๆด้วยเรียกว่าเราสวดได้เราสวดไปเถอะสวดได้ทุกวันทุกวันนี่เรียกว่า เริ่มจากตัวเราก่อนนี่คือกิจวัตรประจําวันที่เราทำกันทุกวันคนี่เป็นวันประจําสัปดาห์ก็คือทุกวันพระจะมีท่านเจ้าภาพมาถวายพัตตาหาร,รเลี้ยงพระเพราะว่าท่านเจ้าภาพรู้สึกว่ามาศูนย์ปฏิบัติธรรมสัมพนนมสาร,รคามเนี่ยพระเยอะอย่างปีนี้ก็จะมันษากันยี่สิบอ้รครูปบ,บางปีส0สิกว่ารูปปีที่แล้วสาสิบกว่ารูปโยมาเห็นพระเยอะโยก็ปลื้มนี่คือทุกสัปดาห์แล้วก็ ในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีการสวดมนต์ทุกวันพฤหัส,สบ,บดีด้วยครับญาติโยมก็จะมากันพระครึงงงคร่งห้องโยมครึ่งห้องครับ <laughs> พระสามสิบโยมสามสิบอะไรเงี้ยครึ่งห้องก็เต็มกันพอดีนะนี่คือทุกสัปดาห์ทุกสิบห้าวันก็จะมีการทําพิธีป,ปุพพะเปตพีครับุทิศจากบุญญาที่ลงรับไปแล้วแล้วก็ตอนค่าเราก็จะจุดประทีปเวียนประทักษิณน,น้อมถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็บูชาธรรมประเด็พระคุณหลวงปู่ นี่คือกิจกรรมประจําทุก15วัน,วนของตมพนุสารคามเดือนหนึ่งเราก็จะมีการทอดพระป่าด้วยทอดพระป่ามีปฏิบัติธรรมสามวัน5วันนี่คือทุกเดือนเราจะจัดอย่างนี้ mm hmm. นะเพื่อน,นําปัจจัยที่ญาติโยมเจ้าภาพศรัทธาเนี่ยมาบูรณะปฏิสังขรจุดโน้นจุดนี้ให้ได้สร้างบุญบาร,รมีให้ได้ยิง่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ทุกปีนี่ว่าเป็นบุญประจําปีของศูนย์ของเราก็คือ ทอดกระถินห้าพันวัดที่หลวงพ่อมอบหมายมาให้กระถินของศูนย์เองหรือว่าบวชพระทุกข้าพรรศาเนี่ยบวชพระปีนี้อายิได้มา28รูปจำพรรษาก็มีผลไปถึงตอนเดินทุดดงอีกก็รเราก็จะชวนเชียร์ให้ท่านได้อยู่ต่อเพื่อจะไปเดินทุดดงส่วนการบวชพระเดินทุดดงบูชาธรรมอาบูชาอาจารย์ก็เราก็ไปชวนกันอีกตอนเนี้ยชวนกันเนาะทั้งจังหวัดก็ได้60กว่าใบสมัครละเป้าหมายรเราจังจวงหวัด45ห้า แต่ในะวันนี้ก็ยังออกไปทําหน้าที่กันนะเพรา oh. เรารู้ว่าใบสมัครที่ได้มาเนี่ยมันต้องหนึ่งในสาหรือนหนึ่งในสองหึงจะได้นะ hmm. บส่วนบวุญประจําปีอีกอย่างก็คือการบวชสามเณรนะบวชสามเณรต่อปีปีหนึ่งที่ศูนย์ก็จะบวชประมาณ40-50รูป hmm. สามเณรที่บวชกันแต่ละปีนะ oh. แล้วก็มีวิสตานะทุกปีก็ต้องมาจัดที่ศูนย์ไปทำพนมสารการมเพราะ มีอาคารหลังใหญ่แล้วก็สะดวกพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็อีกสองศูนย์ก็ลงมติว่าให้พนมจัดมาร่วม่มารวมกันเลยไม่มีข้อแม่ครับนะเราก็จัดซึ่งตอนนี้ติดโควิดก็เว้นไปแล้วปีนี้เราจะเริ่มเดือนธันวาก็มาจัดที่พนมอีกนะศูนย์รรรมพนมที่นี้จะเรียกกันสั้นๆว่าพนมนะแล้วก็มีวิสตาเนี่ยเราก็ทํากันที่ศูนย์ก็รับเป็นแม่งานและที่สุดท้ายที่ บุญที่ทํากันก็คือช่วยเหลือสังคมสงเคราะห์รียกว่าชุมชนสัมพันธ์ครั้บ้านวัดโรงเรียนบ้านแล้วก็เราก็ไปช่วยเหลือมอบอาหารแหง้งมอบของขวัญวันปีใหม่บ้างวัดก็มีประชุมคณะสงฆ์ไปเลี้ยงน้ําปานนะไปถวายข้าวสารอาหารแห้งบ้างแต่ละอย่างนะส่วนตามโรงเรียนก็ไปมอบทุนการศึกษานำนมกล่องอะไรต่างๆไปมอบให้กับโรงเรียนซึ่ง ที่ศูนย์ก็พอเราได้พระเยอะๆเราก็คิดว่าเราต้องหากิจกรรมให้ท่านด้วยก็คือจัดบิณฑบาตตามอ,อําเภอโน่ออนอาเภอนี่หมู่บ้านโน้นหมู่บ้านนี้พอเราได้ข้าวสารอาหารแห้งมาเราก็มามอบให้กับนอกจากให้กับพระเราด้วยแล้วนะก็ก็คือให้กับโรงเรียนให้กับวัดถห้ยกับวัดอ่าเพื่อเป็นกิจกรรมที่เราอยู่ในชุมชนเราก็ต้องสร้างส,างสิ่งแวดล้อมของเรานะเป็นมิตรซึ่งกันและกันนี่เรียกว่า นี่คือบุญของศูนย์ที่ทํากิจกรรมทั้งทุกวันทุกสัปดาห์ทุก15วันทุกเดือนแล้วก็ทุกปีโอ้ครับสาธุครับพระอาจารย์ที่พระอาจารย์ได้เมตตาถ่ายทอดเรื่องราวมานะครับจะเห็นว่าไม่ว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นวันรายสัปดาห์15วันเป็นเดือนหรือเป็นปีล้วนสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับพระอาจารย์แล้วก็นาปลื้มปิติใจว่ากัลยาณมิตรผู้มีบุญก็เข้มแข็งในการทําหน้าที่ร่วมกับคณะสงฆ์ นะครับแล้วก็อยากจะให้พระาอาจารย์ได้เล่าถึงอีกมุมหนึ่งครับพระอาจารย์ทุกภารกิจที่ได้ลงพื้นที่ได้จัดขึ้นต่างๆเนี่ยย่อมมีอุปสรรคนะครับ <S 2> <S 2> <S 2> พระอาจารย์มีเทคนิควิธีการอย่างไรนะครับในการแปลเปลี่ยนจากอุปสรรคปัญหาต่างๆให้กลายเป็นบุญและก็สําเร็จได้อย่างน่าอาัศจรรย์ครับพระอาจารย์ครับอาจารย์เล่นต้อนก็ต้องบอกว่าปัญหาอุปสรรคนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดานะของการ จะดาเนินชีวิตจะอยู่เฉยๆก็ยังมีปัญหานะใช่ครับชาวโลกทํามหากินแบบโลกโลกก็มีปัญหาเราชาวธรรมนะทางธรรมก็มีปัญหาเหมือนกันนะเพียงแค่ว่าเรามาอยู่ในเส้นทางธรรมนี้เราก็โชคดีเรามีบุญอยู่แล้วก็เราได้ประพฤติปฏิบัติธรรมงั้นเมื่อเราเจอปัญหาเจออุปสรรคสิ่งหนึ่งที่ต้องทำเริ่มต้นเลยคือต้องตั้งสติให้ดีอือครับ ตั้งสติแล้วก็ให้ใจใสใสไว้นะตั้งสติดีใจใสใสนะแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดานะปัญหาที่เกิดขึ้นน๋แล้วเราก็นึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงบุญนะที่ท่านจะได้ช่วยกันแก้ปัดเป่าปัญหาอุปรสรรคต่างๆให้นั้นให้มันละมาาสู升ไปในส่วนหยาบๆที่เราแก้ไขก็คือพอเราก็ต้องทำใจเย็นๆแล้วค่อยๆแก้ทีละจุด ต้องเย็นให้ได้เลยนะถ้าเย็นไม่ได้นี่นะเรื่องเล็กๆในกายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคนั่นต้องเย็นๆแล้วก็ค่อยๆแก้ทีละจุดทีละแห่งไปค่อยๆแก้<น>ะด้วยใจที่ใสๆอย่างสบายๆคิดว่าทําอย่างเงี้ยมาตลอดงั้นปัญหาประสาทที่เกิดขึ้นก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ยิ่งใหญ่นะถ้าเราคิดว่าเราแก้ไขได้แล้วก็มันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรก็เรากูบาอาจารย์ที่ส่งบุญส่งพังแห่งความสําเร็จมาให้เราเยอะแยะมากมาย พันพอเรานิ่งได้ใส่ได้นะไม่ให้ใจเศร้าหมองเนี่ยไม่ให้ไปตื่นตระหนกกับปัญหาเองรู้สึกว่าทุกปัญหาเหมือนที่หลวงพ่อบอกนะปัญหาไม่ใช่ปัญหานะครับถ้าเราอยู่เหนือปัญหาเราใจเราใส่ได้ใจเรานิ่งได้นะบางครั้งปัญหาบางอย่างนะเรา,เาคิดอยากจะแก้มันแต่เราไม่รู้จะแก้ยังไงเราก็ปล่อยมันไปอย่าเพิ่งไปนเนิกมันอยู่ๆมันก็แก้ด้วยตัวของมันเอง เป็นอย่างนั้นจริงๆนะหลายปัญหาที่เราไม่ต้องไปแก้มีบางปัญหาที่เราอะเราก็แค่แก่ไปแต่สิ่งสําคัญนะต้องตั้งสติให้ได้แล้วก็ต้องใจใส่ใส,ส่นิ่งๆเย็นๆไว้แล้วปัญหานี่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเล็กไปเลยนะทุกเรื่องเดี๋ยวเราแก้ได้นั้งการที่สุพธรรมพนมสาร,รคามลวงทั้งคณะสงฆ์แล้วก็ผู้นำบุญที่ช่วยกันผลักดันแล้วท่านเจ้าภาพทุกท่านที่สนับสนุนอย่างดีอย่างเต็มที่เนี่ย ้ามาถึงได้ขนาดนี้ต้องบอกว่าด้วยการที่เรามีครูบาอาจารย์นัคอยคุมบุนทาปังสําเร็จให้แล้วตัวเราเองก็ตามที่ท่านสอนคือต้องนิ่งให้ได้ใสให้ได้แล้วก็อย่าไปคิดลวงนาวจะเกิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ร้ายแรงนะที่คุณยายบอกรบเราทําใจนิ่งๆใสๆแล้วค่อยๆแก้ไปทำหลักที่ว่าไม่สู้ไม่หนีทา <ำ S 2> <ทำ S 1> ความดี<ป>เรื่อกไปแล้วเรารเชื่อมั่นในบุญศรัทธาในบุญพระอาจารย์คิดว่าเราทําทุกอย่างสําเร็จแน่นอน ล้วาเราเชื่อมัน่นศรัทธานในบุญแล้วก็ครูบาอาจารย์ของเราะจะสาธุครับพระอาจารย์ครับแล้วมาถึงช่วงช่วงนี้จะมีการถวายกองอกองทุนต้นสมบัติจักรพรรดินะครับที่ญาติโยมสาธุชนผู้มีบุญทั่วโลกเนี่ยจะได้มาร่วมกันทอดพระป่าป,าปีที่11นะครับเพื่อสืบสารมโนปณิธานของพระเด็พระกุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร <c oughs> ที่จะนําวิชาธรรมกายขยายไปให้ได้ทั่วโลก กองบุญตรงนี้มีความสําคัญกับศูนย์ส่งเสริมศิลธรรมต,ต่างๆอย่างไรบ้างครับพระอาจารย์ลําดับแรกนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงพ่อธรรมชโยที่หลวงพ่อท่านรักลูกลูกมากเมตตากับลูกๆมากนะเรียกว,ว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้กําลังใจให้บุญให้ผลังแห่งความสําเร็จทุกสิ่งทุกอย่างท่านไม่เคยทอดทิ้งลูกๆ นั้นสิ่งที่เป็นรูป,ปธรรมครั้งนี้ก็คือต้นสมบัติจักรพรรดิต้องบอกว่าคล้ายๆชาดกในสมัยพุทธกาลนะที่เศรษฐีมอบหนูตายให้กับชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับและสามารถไปทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้นั้นต้นสมบัติจักรพรรดนี้ก็เช่นกันนะครับว่าหลวงพ่อเนี่ยมอบให้เนี่ยยิ่งกว่าหนูตายอีกนะครับมันมีคุณค่ามากม,มีคุณค่ามากแล้วก็ มีความสำคัญกับลูกๆทุกคนอย่างมากนะที่โดยเฉพาะเรื่องของอนามธรรมก็คือเป็นกำลังจิตกำลังใจที่ mm hmm. ที่ดีมากๆที่สำคัญมากๆให้ลูกๆรู้สึกว่านอกจากเรารู้อยู่แล้วในใจว่าหลวงพ่อเป็นห่วงลูกๆเนี่ยแต่สิ่งที่หลวงพ่อให้มาเป็นนาะรูปธรรมอย่างเงี้ยมันยิ่งเติมกำลังใจให้กับลูกๆทุกคนนะ mm hmm. ที่จะเดินหน้าแล้วก็รับภาร,รกิจ ที่จะสารมโนปนิทานของมหาปูชเนียจาร์แล้วก็ช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธ,ธรรมกายให้ไปสู่ใจชาวโลกเนี่ย mm hmm. เรายิ่งมีกําลังใจมากขึ้นรู้สึกว่าความเหนื่อยความล้ามันอาจจะมีบ้างแต่พอหลวงพอ่อครูบาอาจารย์ให้ต้นสมบัติมาเนี่ยมันฮึมิมน,นะครับมันมีกําลังใจขึ้นนะมันฮึดขึ้นมานะ mm hmm. เออ mm hmm. ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้ท้อแท้อะไรมากมายแต่ว่า ่มกำลังใจเ<จ>พิ่มขึ้นอ่ะมันเพิ่มขึ้นอีกอีกมากเลยนะ mm hmm. เยอะมากดังนั้นท่านเจ้าภาพทั้งหลายทุกท่านนะที่ทุกท่านไนดะ้สลับปัจจัยบริสุทธิ์ของท่านทุกท่านเนี่ยได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจของท่านเนะี่ยเป็นปัจจัยที่บริสุทธิ์ได้มาสั่งสมบุญในพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายครั้งเนี้ยระอาจารย์อยากให้ทุกท่านเนะี่ยดีใจนะให้ปลื้มใจปิติในบุญครั้งนี้ที่เราจะได้ช่วยการส่งเสริมสนับสนุน ลูกหลงพ่อที่ไปอยู่ตามสาขาทั่วโลกนะที่ต้องไปเจอสิ่งที่ไม่คุ้นเคยหลายอย่างหลายอย่างต้องเยอะแยะแต่ทุกท่านเหล่านั้นนะพระอาจารย์ทุกรูปที่อยู่ที่แต่ละศูนย์สาขาทั่วโลกเนี่ยท่านสู้นะครับสู้แล้วก็มองไปที่ครูบาอาจารย์แล้วก็ภารกิจที่ได้มอบหมายให้เนี่ยทุกสูนเลยนะมีความตั้งใจอย่างนั้นการที่ทุกท่านได้สลับปัจจัยที่บริสุทธิ์ในครั้งนี้ต้องบอกว่า เป็นบุญใหญ่มากๆเลยนะที่เราได้ทําครั้งเดียวกับศูนย์สักด์ตัวโลกและทุกสาขาก็มีความตั้งใจเหมือนกันว่าต้องสารมนโปรนปณิธานของครูบาอาจารย์เนี่ยให้ได้มากให้ได้ดีที่สุดแล้วก็ต้องเผยแพร่พุทธศาสนาวิชาธรรมกายเนี่ยไปสู่ใจของเยาวชนประชาชนทุกคนที่อยู่แวดล้อมในศูนย์สาข,ขาของเราในอำเภอของเรารวมทั้ง จังหวัดของเราต้องทําให้ได้ก่อนครับทูรเรียกได้ว่าได้ทั้งกําลังใจที่จะทําหน้าที่ต่อแล้วก็ยังสนับสนุนเป็นปัจจัยที่จะมาใช้จ่ายเรื่องของการทําหน้าที่อีกด้วยนะครับพระอาจารย์ครับและสําหรับศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสาร,รคามวางแบบแผนในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในอนาคตเอาไว้อย่างไรบ้างครับก็มีความตั้งใจไว้ว่าโดยเฉพาะต้นสมบัตินี้เนาะครับ ครั้งนี้ของศูนย์ปฏิบัติธรรมบรมสารคามก็จะไปบูรณะปฏิสังขรณาคารปฏิบัติธรรมประเดษพระคุณพระมงคลเทพบุตรพระเดชคุณหลวงปู mm ่เ hmm. นะกี่ยวกับเรื่องของหลังคาที่รั่วหรือระบบเสียงที่ยังไม่ชัดเจน mm hmm. นะครับส่วนในเรื่องแผนการที่จะวางแผนก็คือเรียกว่าต้องมีการประชุมกันนะประชุมกันว่าเราจะไปในทิศทางไหนแนวทางอย่างไรค่อยๆขยับกันแต่ละจุดแต่ละแห่งโดยเริ่มจาก สิ่งที่ใกล้ตัวก็คือต้องเอาคนที่อยู่รอบๆศูนย์เราก่อน,นต้องพยายามชวนเข้ามาให้ได้มากที่สุดเพราะบุคคลเหล่านี้แหละคือจะเป็นกระบอกเสียงที่สำคัญให้กับเราว่าศูนย์ที่เราอยู่นี้พระเป็นอย่างไรญาติโยมที่มาที่เขามาแล้วเนี่ยคอยดูแลต้อนรับเขาเนี่ยเป็นอย่างไรเพราะเราต้องเอาบุคคลที่แวดล้อมศูนย์เราเนี่ยในตำบลนอมเภอเราเนี่ยมาให้ได้มากที่สุดเมื่อถึงขนาดนั้นแล้ว เราก็จะได้ขยับขยายต่อไปในสู่ของระดับของอำเภอเช่นจัดกิจกรรมอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการคณะสงฆ์เ็คเวมคณะสงฆ์หรือว่าจะให้ศูนย์เราเป็นศูนย์ของการประชุมหรือจัดอจรรสอบอะไรต่างเนี่ยนั่นคือจุดหนึ่งที่เราเปิดตัวเราให้กับสังคมกับชุมชนที่เราอยู่นะให,ให้ได้รับทราบนะซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ จะเป็นกระบอกเสียงที่สำคัญว่าการมาใช้จะเป็นระดับอำเภอในะหรือระดับจังหวัดที่ท่านมาเนี่ยเราเพราะว่ากิจกรรมที่เราทำแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องเชิญจะไม่ต้องไม่ใช่เรีเยกว่าต้องทั้งเชิญแล้วก็นิมนต์นะผู้หลักผู้ใหญ่ในในจังหวัดเรามาแล้วท่านก็จะเห็นว่าเราทำอย่างไรหรือท่านมีกิจกรรมอะไรเราก็ต้องไปหาท่านด้วยนี่ก็เป็นการ ปิดตัวเราแล้วก็เป็นการให้ให้ทั้งการคณะสงฆ์แล้วก็ของราชการได้รู้ว่าเออศูนย์ของเราเนี่ยทำอะไรพื้นที่เราเป็นยังไงบ้างช่วยเหลืองานการคณะสงฆ์ได้อย่างไรบ้างหรือช่วยงานของทางราชการได้อย่างไรบ้างออนั่นเราต้องค่อยๆขยับไปให้ถึงระดับนั้นให้ได้ออนั่นเลยถึงได้ว่าเราถึงจะสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเนี่ยไปสู่ใจอย่างน้อยก็จังหวัดเราให้ได้มากที่สุด ถูกครับเรียกว่าทั้งการอของคณะสงฆ์ด้วยนะครับแล้วก็3เสาหลักคือบ้านวัดโรงเรียนก็ต้องสัมพันธ์กันนะครับแล้วก็พระอาจารย์ก็ทําหน้าที่ลงพื้นที่อย่างตลอดต่อเนื่องนะครับสุดท้ายอยากจะให้พระอาจารย์ได้อนุโมทนาบุญกับญาติโยมผู้มีบุญจากทั่วโลกครับที่ร่วมกองบุญต้นสมบัติจักรพัิป,ปีที่11ในครั้งนี้ครับพระอาจารย์ครับก็พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญเนาะกับท่านเจ้าภาพทุกท่านด้วยนะที่ได้ สละปัจจัยของทุกท่านด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในครูบาจารย์ในหมู่คณะแล้วก็พระอาจารย์ทั่วทุกศูนย์สาขาทั่วโลกเราก็ได้สละปัจจัยนี้ให้ได้มาเผยแผ่งานพระพุทธศาสนาก็ขออนิสงส์แห่งบุญนี้ให้ท่านเจ้าภาพทุกๆท,ท่านให้มีความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในภารกิจหน้าที่การงาน ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยอย่างอัศจรรย์มีปัญญาชิลวฉลาสมปรารถนามีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายทุกท่านจงทุกประการเทน สาธุคร,ครับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์อัธชัยวัฒธรรมโมนะครับประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามและประธานส่งเสริมศิลธรรมจังหวัดฉะเชิงเซาที่พระอาจารย์ได้เมตตาม,มาเล่าถึงประวัติการสร้างบารมีของพระอาจารย์เองแล้วก็หมู่คณะในการลงพื้นที่ปักหลักพระพุทธศาสนาว,วิชาธรรมกายที่จังหวัดฉะเชิงเซาอีกทั้งยังเป็นกําลังใจให้กับศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศและทั่วโลกอีกด้วยกราบนมัสการด้วยความเคารพครับพระอาจารย์ครับเจริญพร ครับคุณผู้ชมก็สามารถเป็นหนึ่งในบุคคลประวัติศาสตร์ที่ช่วยสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายไปทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะการนําหลักคําสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ดวงใจของมหาชนชาวโลกนะครับเพราะไม่ว่าจะอยู่แผ่นดินไหนก็สามารถสร้างบุญใหญ่ได้ทั่วโลกวันนี้รายการพิเศษต้นสมบัติจักรพรรดิเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายหมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ